วันนี้นะครับเฟรมมีแบรนด์สินค้า GYGAR ที่จะมาแนะนำอยู่ในกลุ่มของประเภทจอสกรีน เดี๋ยววันนี้สินค้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเฟรมจะพาไปดูครับ จอตัวนี้นะครับเป็นจอ Manual Screen หรือที่เราเรียกกันว่าจอโปรเจคเตอร์แบบแขวนมือดึง ลักษณะเนื้อจอตัวนี้นะครับเป็นสีขาวแบบ matte white มี self locking นะครับเวลาเราเลื่อนปรับระดับขึ้นลงจะช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับจอโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดสิบ นิ้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้ว เหมาะกับการใช้งานในห้องประชุมในบ้านดูหนังนะครับไม่เหมาะกับการที่เราจะเคลื่อนย้ายบ่อยๆครับผม motor screen หรือจอมอเตอร์ที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนะครับตัวจอตัวนี้มากับตัวควบคุมครับสามารถกดขึ้นลงนะครับตามที่เราต้องการได้เลย ถ้าได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราก็สามารถกดหยุดได้ครับผมแถมรีโมทมาให้ สอง ตัวนะครับเป็นแบบ ไอ อาร์ กับ อาร์ เอฟ ตัวจอตัวนี้มีขนาดเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย นิ้วถึง สองร้อย นิ้วนะครับใช้งานง่ายสะดวกหรูหราเหมาะกับการใช้งานภายในอาคารไม่เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งครับจอ Tripod Screen นะครับเป็นจอตั้งพื้นแบบ สาม ขา มีขนาดตั้งแต่ เจ็ดสิบ นิ้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้ว เนื้อจอมีลักษณะเป็นแบบ matte white โครงสร้างเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทาน เมื่อลูกค้าปรับขนาดความสูงของจอตามที่ต้องการแล้วนะครับเราก็จะมีตะขอเอาไว้สำหรับล็อกตัวจอนะครับใช้งานง่ายพกพาได้สะดวกครับเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายหรือว่านำไปใช้นอกสถานที่ครับจอตัวนี้นะครับเป็นจอ Pop Up Screen แบบตั้งพื้น มีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบ นิ้วถึง หนึ่งร้อย นิ้ว จอวัสดุนะครับเป็น matte white วิธีการใช้งานนะครับเพียงแค่ดึงขึ้นมาจากด้านล่างนะครับแล้วก็มีตัวล็อกด้านบนแบบนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับเก็บง่ายไม่เกิน หนึ่ง นาที เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานตัวจอเนี่ยย้ายไปสถานที่อื่นๆบ่อยๆ แนะนำเป็นจอตัวนี้เลยครับผมเอาละครับหลายๆคนคงตัดสินใจเลือกการใช้งานจอได้ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับใครที่อยากได้จอคุณภาพดี อย่าลืมปัดขวาแล้วทักข้อความมาคุยกับเราได้นะครับส่วนใครที่เป็นสายบันเทิง สายดูหนังดูซีรีส์อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ผมเฟรมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ